มาแล้วค่ะ คันนี้จองให้ทันนะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยลูกค้าค่ะ กับ Toyota Altis วิ่งเป็นล้านโลไม่เป็นไรอึดถึกทนสีสวยขนาดนี้สีเทาณเดชน์ของเรานะคะคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรว้าว หนึ่งจุดแปด ตัว E ภายในเบาะหนังสีดำได้เกียร์ออโต้เลขไมล์เพียงแค่แสนเดียวค่ะ ราคาตั้งขายเหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทได้รถปี สิบหก นะคะจดสิบเจ็ดนะคะสวยๆเลยนะคะฟรีดาวน์ได้คันนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สะดวกนะคะ ขออายุงานผ่านโปรเป็นเจ้าของคันนี้ได้ง่ายๆ เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำดูภายในนะคะ ภายนอกภายในบอกเลยว่ากริบมากๆ สนใจคันนี้ติดต่อเข้ามาช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่าง ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดออนไลน์ได้ทั่วประเทศสนใจคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะใครต้องการคันนี้ลูกค้าขาตัดสินใจนานไม่ได้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วเจอกันได้เลย ถ้าชอบนะคะด่วนๆก็ได้ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้ต้องเซลล์อิ๋วเท่านั้นสนใจอย่าลืมเจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถสวยอีกหนึ่งคันลูกค้าขาสีนี้โคตรโดนอกโดนใจ สีเทาณเดชน์ของเรากับสาวกนะคะโตโยต้าอัลติสนะคะ บอกเลยว่า หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ มีมาไม่ค่อยเยอะนะลูกค้า คันนี้ได้รถปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด ค่ะ โคตรสวยสภาพดีสภาพว้าว ราคาโคตรถูกเหลือเพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นได้รถนะคะไม่แค่แสนเดียวลูกค้านะคะ ถือว่านะคะใช้เพียงแค่ปีละหมื่นโลเท่านั้น ใช้น้อยมากๆนะคะ เป็นรถที่นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สีเดิมสีสวยไม่กลับสีคันนี้ไม่มีกรอใหม่นะลูกค้าท่านไหนสนใจแล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากด้วยนะ กดแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่องทางการติดต่ออิ๋วค่ะ อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าท่านใดสะดวกแอดไลน์ค่ะ เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่าง เน้นย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์หรือโทรด่วนได้เลย ปรึกษาเคสฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายออกได้ทุกอาชีพ อายุงานผ่านโปรนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พลาดไม่ได้นะ เดี๋ยวอิวจะพามาชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ ในส่วนของตัวรถลูกค้าขา ใครสะดวกนะนะสามารถมาเยี่ยมชมนะคะ หรือมาทดลองขับคันนี้ได้เลยลูกค้าขา มาที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่สามนะคะ สาขาถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ หนองจอกกรุงเทพมหานครลูกค้าดูสิ สวยมากๆ สวยจึ้งสวยเดิมเลยคันนี้เล่นสีเล่นแสงนี่คือสภาพแรกเข้ารถยังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นลูกค้าค่ะ เรามาให้เห็นอัปเดตแบบสดๆเลยลูกค้า ป้ายทะเบียนนี้ แปด เจ็ดสี่สอง คันนี้มีแค่หนึ่งเท่านั้นนะแล้วราคาดีด้วยฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากลูกค้าขาออกได้ทุกอาชีพ ลูกค้ารายได้นะคะ ขอ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ซื้อท่านเดียวจบเลยนะซื้อท่านเดียวจบเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีใครทั้งสิ้น สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยลูกค้าขาลูกไม่ว่าลูกค้านะคะ อายุงานยังไม่ถึงปีไม่ต้องกังวลว่าจะซื้อไม่ได้ขอแค่อายุงานผ่านโปรเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลย ดูสภาพของตัวรถค่ะลูกค้าเหลี่ยมสีตัวรถแบบชัดมากๆคมสุดๆเลย สวยสุดๆ ไม่มีเก็บที่แบบว่าเก็บงานหนักแน่นอน อันนี้คือคำว่าเก็บงานของอิ๋วคือคำว่านะคะเก็บแบบเขาเรียกว่าอะไรเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเพื่อความสวยงามดูตัวไฟนะคะ ยังใสอยู่เลยใสเนียนกริบสุดๆเลยตัวไฟนะคะ ตัวหลอดแบบซีนอนค่ะคันนี้สวยกระจังหน้ากระจังหน้าตัวกระจังหน้าเนี่ยไม่มียกไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะคะ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ลูกค้าค่ะสามารถตรวจเช็คคันนี้ได้ รถของเรามีตรวจรถให้นะคะ มีการตรวจมีเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรมีผลตรวจรถนะคะ คุณภาพของตัวรถต้องได้รถห้าดาวถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ นอกจากจะได้รถสวยสถาบันการเงินของเราก็มีถึงสิบสถาบันอย่างน้อยเลย มีมากกว่าสิบสถาบันนะคะไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนแบงค์หลักไปไม่ได้แบงค์รองเลยค่ะลูกค้านะคะ ขอแค่ไม่ติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทสามารถมาเป็นเจ้าของรถที่เพชรยนต์ได้เลยลูกค้าขาเพราะเรามีถึงสามสาขา อันนี้เป็นสาขาสำนักงานใหญ่นะคะ มีรถมากมายมากกว่าห้าร้อยคัน ข้อสังเกตง่ายๆค่ะ ถนนสุวินทวงศ์สี่สิบหกอยู่ที่ถนนใหญ่ด้านหน้า มีศูนย์ของไทยพลัสนะคะลูกค้าติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลย อยากจะมาแวะชมนะคะ มาเป็นเจ้าของรถสวยๆได้เลยลูกค้าดูคันนี้นะคะ ตัวซุ้มลงซุ้มล้อนะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบดูอ้อ วี วี ที ไอ แล้วนะคะ ดูดูซุ้มล้อค่ะ รอยต่อระหว่างกันชนนี่คือชิดเลยนะคะ คันนี้บอกเลยเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ตัวโช้คไม่เออไม่ยุบไม่ตัดไม่อะไรเลยนะคะ ตัวยางคันนี้บอกเลยนะคะว่าเลิศนะคะ ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ตัวแม็กค่ะ ตัวแม็กนี่เป็นแม็ก two-tone ปัดเงาให้เรียบร้อย อันนี้เป็นแม็กจากโรงงานนะ ตัวยางก็ยังได้ยางขอบ สิบหก ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด ตัว E อะค่ะ ตัวแม็กของเขานะคะ จะเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะคะ นี่ก็คือใครที่แบบว่าชอบแม็กสวยๆอะคันนี้แนะนำเลยนะคะ แล้วก็เลยดูนะคะ คือเจ้าของเดิมอะเขาก็ติดมาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ถ้ามีเสื่อมสภาพอยู่ดูแลให้นะคะ ดูแลให้ติดให้ใหม่รอบคันเลยไม่ต้องกังวลนะ คันนี้กุญแจเป็นแบบ smart keyless สีกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วมีไฟเลี้ยวข้างกระจกด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องของแอร์เย็นเนาะ เรื่องอึด เรื่องถึก เรื่องทนวิ่งเป็นล้านโลไม่เป็นไรนะคะ ต้องยกให้กับ โตโยต้า นะคะ แล้วก็ตัว Altis เลยลูกค้าขาเหมาะมากกับลูกค้าที่ไม่ต้องการดูแลปัญหาจุกจิกเนี่ย ตัวนี้คือถ้าเป็นคนก็แบบเลี้ยงง่ายสบายๆอ่ะนะคะเลี้ยงง่ายสบายๆไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ดีดีเลยนะคะ ดีเลยคันนี้คือดีเลยนะคะ เลขไมล์แสนกับ แปดพัน โลเท่านั้นได้รถปี ส สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด เห็นไหมคะ มีสมงสมุดนะคะ ออกมาเลยคันนี้คือออกมาจากป้ายแดงโหกลิ่นแบบกลิ่นเบาะยังแบบหอมๆสะอาดสะอาดอะดูด้านบนหลังคาค่ะ ไม่มีรอยเยอะเออไม่มีรอยเจิมเนาะไม่มีรอยยันใดๆทั้งสิ้น สตาร์ทรถทีเดียวคือติดนี่สตาร์ททีเดียวคือติดเลยเห็นไหมคะ ตัวเนี้ยนะคะในส่วนของตัววิทยุอะค่ะ สามารถเชื่อมในส่วนของบลูทูธได้นะคะ มีนาฬิกาบอกเวลาเป็นระบบดิจิตอลคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะอ่าเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็ตัวเบาะตัวหนังพวงมาลัยเห็นไหมคะ อันนี้คือมีแบบควบคุมนะคะ ปรับขึ้นลงลดเสียงเนี่ย ในพวงมาลัยให้เรียบร้อย พับกระจกไฟฟ้านะคะ พับกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้าหมดเลย แล้วก็อันนี้คือในส่วนของตัวแอร์นะคะโอ้เย็นมากนะคะ เรื่องแอร์เย็นไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องแอร์เย็นนี่ไม่ต้องห่วงค่ะบอกเลยว่า Altis นี่ยืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะโตโยต้าเครื่องเดิมเครื่องดีสังเกตคืออะไรถ้าแอร์เย็นนะคะ แสดงว่าเครื่องดีแล้วตรงนี้ดึงโหดึงไม่ออกเลย ไม่ไม่พยายามดึงดีกว่านะลูกค้านั่นหมายความว่าคันนี้ไม่มีหน้าพลิกคว่ำมาแน่นอนลูกค้าดูในส่วนของตัวเสาบีสติกเกอร์คำเตือนทุกอย่างอยู่ครบเลย หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนคันนี้รับประกันไม่มีนะคะ ในส่วนของกับสีก็ไม่นะคะ หรือในส่วนของตัวโครงสร้างไม่เดิมอย่างเงี้ยค่ะ รถมีการแบบชนชนหนักมาจมน้ำมา อันนี้เรามีดูแลให้นะคะ เรามีหลักฐานในสัญญาซื้อขายให้ถ้าลูกค้ารับรถไปเจ็ดวันอ่าไปตรวจพบตรวจเจอลูกค้าเอามาเลย ดูแลรับผิดชอบให้นะคะ คืนให้เลยเต็มจำนวนลูกค้า แล้วดูด้านหลังค่ะ ตัวหนังสือตัวอักษรเรียงสวยงามเลยคันนี้นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ป้ายทะเบียนนี้กรุงเทพมหานคร มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้แล้ว สอง จุดนะคันนี้คือสวยอ่ะบอกเลยว่าสวยสวยเลยนะคะ แล้วก็ ตัวเหลี่ยมตัวสีของรถอ่ะสีนี้คือเป็นสีเขาเรียกว่าสีเทาณเดชน์เนาะนะคะไม่ค่อยจะเข้ามาเข้ามาก็บอกเลยว่าคันนี้จอดไม่นานแน่นอนไปแน่ๆนะคะไปไวแน่ๆสวยสภาพดีนะคะเหมาะสมแนะนำเลยคันนี้ถือว่าสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันเดี๋ยวมาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์ต่อนะคะว่าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงนี่คืออยู่สตาร์ทเครื่องยนต์ให้แล้วนะนะคะเสียงเงียบไหมคะเสียงเงียบแอร์เย็นค่ะบอกเลยว่าใครได้ไปหรือใครที่เคยใช้ Altis อยู่แล้วจะทราบนะคะว่าศูนย์ศูนย์บริการเยอะนะคะแล้วก็ ค่าดูแลรักษาก็ถูก maintenance ถูกทุกอย่างก็คือประหยัดไปหมดยุคนี้สมัยนี้อะไร save ได้ก็ save นะคะมีรถไว้ใช้นะคะเอาเงินที่จะ maintenance อื่นๆบางทีซ่อมเยอะหรือว่าต้องดูแลแต่อย่างเดียวอ่ะมันก็แบบปัญหาจุกจิกกวนใจนะแต่สำหรับคันนี้บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาเดี๋ยวเรามาดูต่อในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ เรามาต่อในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้บอกเลยว่าสุดว้าวสุดตึงสุดจึ้งนะคะเครื่องยนต์ดีมากๆนะคะเงียบกริบเลยลูกค้า นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานให้เห็นกันเรียวๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยคราบน้ำมันเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคันนี้นะบอกเลยว่าใครได้ไปนะ คุ้มค่าคุ้มราคามากนะฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดดูแลให้ได้นะคะ ส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลย ลูกค้าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใด ๆสำหรับคันนี้นะคะ ใครอยากได้ติดต่อเข้ามาส่วนตัวได้เลย สอบถามนะคะหรือนะอยากปรึกษาเคสฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนชอบอย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาได้เลยโทรมาได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ